The Bible พระคริสตธรรมคัมภีร์ ไม่ใช่หนังสือวิทยาศาสตร์ แต่เป็นหนังสือที่บอกถึง แผนการของพระเจ้า ในการสร้างโลกใบนี้ ตั้งแต่ต้นจนถึงอวสาน แต่เรื่องราวต่างๆที่บันทึกลงในพระคัมภีร์กับสอดคล้องกับการค้นพบทางวิทยาศาสตร์แทบทั้งหมด ข้อมูลที่บันทึกอยู่ในพระคัมภีร์ในหน้าแรกนั้นมีอายุห่างจากพวกเราในปัจจุบันถึง สามพันห้าร้อย ปี ซึ่งด้วยเทคโนโลยีเครื่องไอโซโทปได้ตรวจสอบพบว่าพระคัมภีร์ถูกเขียนขึ้นเมื่อ สามพันห้าร้อย ปีก่อนจริง ผู้ที่เขียนพระคัมภีร์หน้าแรกนั้นมีชื่อว่าโมเสส เราเชื่อว่าเป็นผู้ที่พระเจ้าใช้ให้เขียนในพระคัมภีร์ เกี่ยวกับการสร้างโลก ในพระคัมภีร์ได้พรรณนาเกี่ยวกับโลกเราราวกับถ่ายรูปไว้จากดาวเทียม ในยุคโบราณที่ไร้ซึ่งเทคโนโลยีและความรู้ทางวิทยาศาสตร์จะสามารถรู้ข้อมูลที่สลับซับซ้อนเหนือจินตนาการมนุษย์ได้อย่างไร เมื่อ สามพันห้าร้อย ปีก่อนนักวิทยาศาสตร์ของโลกต้องตกตะลึง พระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ตอนหนึ่งว่า พระองค์ทรงแขวนโลกไว้เหนือที่ว่างเปล่าซึ่งในอดีตมนุษย์เชื่อกันว่าโลกของเรานั้นแบนแต่ในไบเบิลอิสยาห์บทที่ สี่สิบ ข้อที่ ยี่สิบสอง ได้เขียนไว้แต่ปฐมกาลแล้วว่าพระเจ้าทรงนั่งอยู่บนบัลลังก์บนขอบกลมของโลก พระคัมภีร์ได้บันทึกเกี่ยวกับการโคจรของดวงอาทิตย์ไว้เช่นกันว่า วิ่งไปตามวิถีด้วยความชื่นบานอย่างชายฉกรรจ์ ดวงอาทิตย์ขึ้นมาจากสุดปลายฟ้าสวรรค์ข้างหนึ่งและโคจรไปถึงที่สุดปลายอีกข้างหนึ่งซึ่งต่อมานักดาราศาสตร์เบอร์ทินรินแบดได้พิสูจน์พบว่าโลกได้วิ่งโคจรหมุนรอบดวงอาทิตย์จริง สามพันห้าร้อย ปีก่อน ได้กล่าวไว้อย่างถูกต้องว่า ฝ่ายแผ่นดินนั้น มีอาหารออกมา แต่ภายใต้นั้น สับสนอย่างถูกไฟไหม้ ตรงกับทางวิทยาศาสตร์ปัจจุบันว่าใต้โลกมีทะเลสาบบึงไฟ ซึ่งค้นพบในปี หนึ่งเก้าสามหก คัมภีร์กล่าวถึงวัฏจักรของน้ำไว้ว่าพระองค์ทรงดึงหยดน้ำขึ้นไปและกลั่นเป็นฝนจากเมฆของพระองค์แล้วฟ้าก็เทลงมา และหยดลงที่มนุษย์อย่างอุดม ซึ่งตรงกับหลักการทางวิทยาศาสตร์ของการระเหยของน้ำเป็นเมฆฝน ทั้งหมดในพระคัมภีร์ไบเบิลเป็นความจริง นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า พระองค์ยังทรงดำรงอยู่ ไบเบิลเป็นหลักฐานโบราณเดียวที่กล่าวถึงโลกอย่างถูกต้อง ในอดีตพวกเขาจะรู้ได้อย่างไร หากพระองค์ไม่ทรงบอกกับเขา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เอ็ดวิน ฮับเบิล ได้เขย่าวงการวิทยาศาสตร์ด้วยกล้องโทรทัศน์ฮับเบิล ที่มีกำลังสูงกว่ากล้องใดๆในโลก ได้ตรวจสอบพบว่านอกจากกาแล็กซี่ทางช้างเผือกที่เราอยู่นี้ยังมีกาแล็กซี่อื่นๆคล้ายกับเราอีกมากมาย เช่นกาแล็กซี่แอนโดรเมดาที่ใกล้เรามากที่สุดและตรวจสอบพบอีก สี่สิบหก กาแล็กซี่ที่ไกลออกไป โลกของเราเป็นเพียงดาวเคราะห์ดวงเล็กๆในระบบสุริยะจักรวาล และระบบสุริยะจักรวาลที่เราอยู่นี้ก็เป็นเพียงระบบเล็กๆในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกเท่านั้นเอง ระบบสุริยะจักรวาลของเราที่เราเชื่อกันว่าเกิดจากการระเบิดครั้งใหญ่ ในหลายล้านปีก่อนด้วยความบังเอิญนั้นจากหลักวิทยาศาสตร์ ยังสงสัยว่า ระบบสุริยะจักรวาลจะเกิดขึ้นจากแรงระเบิดอย่างบังเอิญ แล้วก็กลายเป็นสุริยะจักรวาลที่มีระบบระเบียบและสมบูรณ์อย่างนั้นหรือเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ยิ่งทำให้เราพบความจริง และใกล้กับพระเจ้ามากขึ้นไปทุกทีเมื่อวิทยาการตรวจพบว่า โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ ด้วยความเร็วพอดี หากเร็วไปจะหลุดจากวงโคจรของดวงอาทิตย์และอุณหภูมิจะเย็นขึ้นจนเป็นน้ำแข็งหากช้าไปจะถูกดูดเข้าไปในดวงอาทิตย์จนถูกเผาไหม้ ดาวพฤหัสมีขนาดใหญ่กว่าโลกและมีแรงดึงดูดมากเป็นพิเศษเพื่อช่วยปกป้องโลกจากอุกกาบาตที่จะวิ่งเข้าชนจนเกิดภาพวงแหวนอุกกาบาตรอบดาวพฤหัส แกนโลกเอียง ยี่สิบสาม องศาพอดี ทำให้โลกเรามีสี่ฤดูกาลอย่างสมบูรณ์ ดวงจันทร์ตั้งอยู่บนตำแหน่งและขนาดที่พอดี เพื่อถ่วงสมดุลและรักษาแกนของโลกหากดวงจันทร์หลุดจากตำแหน่งแกนโลกจะขยับ และจะทำให้เกิดภัยพิบัติอย่างรุนแรง บรรยากาศของโลกหนา ยี่สิบห้า กิโลเมตรพอดี ช่วยให้อุกกาบาตเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศหากหนาไปโลกจะร้อนจนอยู่ไม่ได้และช่วยปกป้องรังสีจากดวงอาทิตย์ โลกเรามีสนามแม่เหล็กช่วยปกป้องและต้านรังสีความร้อนต่างๆให้วิ่งผ่านโลกของเราไปได้อย่างปลอดภัย ด้วยเหตุผลว่าโลกตั้งอยู่ตำแหน่งพอดี มีดวงจันทร์สมดุลพอดีแกนโลกเอียงพอดี หมุนรอบเป็นวงกลมกับดวงอาทิตย์พอดี หากทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยความบังเอิญ ต้องเป็นความบังเอิญที่พอดีที่สุด ระบบที่ยิ่งใหญ่นี้เกิดจากความบังเอิญ หรือมีใครออกแบบมา ในปฐมกาลกล่าวไว้ว่า พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน พระองค์ทรงสร้างจักรวาลไว้อย่างเป็นระเบียบ คัมภีร์ไบเบิลบอกไว้อย่างชัดเจนว่า เป็นถ้อยคำที่ได้รับการดลใจจากพระเจ้า ซึ่งเขียนขึ้นเมื่อหลายพันปีมาแล้ว คัมภีร์ไบเบิลกล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในโลกของเราอย่างถูกต้อง ซึ่งพระองค์ได้ตรัสคำทำนายสิบประการไว้ล่วงหน้า ก่อนที่พระองค์จะเสด็จมาอีกครั้ง สิบคำทำนายจากพระคัมภีร์ คำทำนายที่หนึ่ง อิสราเอลจะกลับมาเป็นประเทศอีกครั้ง เมื่ออิสราเอลสิ้นประเทศ พระเจ้าทรงสัญญาจะนำพวกเขากลับมาได้เกิดขึ้นแล้ว คำทำนายที่สอง จะมีผู้ที่อ้างตัวว่าฉันคือพระเยซู พระเยซูตรัสว่าระวังให้ดี จะมีหลายคนมาอ้างนามเราว่าตัวเขานั้นเป็นพระคริสต์ คำทำนายที่สาม จะเกิดสงครามกับข่าวลือเรื่องสงคราม ประชาชาติต่อประชาชาติ ราชอาณาจักรต่อราชอาณาจักรจะต่อสู้กัน คำทำนายที่สี่ จะเกิดแผ่นดินไหวทั่วโลก แผ่นดินไหวได้เกิดขึ้นในแถบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เช่นในพม่า จีน และรวมถึงประเทศไทยด้วย คำทำนายที่ห้า จะเกิดการกันดารอาหาร ประชากรเพิ่มมากขึ้น อาหารและอากาศกลายเป็นพิษ เกิดสงครามล้างเผ่าพันธุ์และความเห็นแก่ตัว คำทำนายที่หก จะมีคนสอนผิดเกิดขึ้นอย่างมากมาย จะเกิดผู้เผยพระวจนะปลอมหลายคน และล่อลวงคนเป็นอันมากให้หลงไปคำทำนายที่เจ็ด จะมีโรคระบาด โรคร้ายแรง และร้ายกาจขึ้นบนโลก ไม่ว่าจะเป็นโรคเอดส์ โรคซาร์ อีโบลา ไข้หวัดนก และไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ คำทำนายที่แปด ความรู้ของมนุษย์จะทวีมากขึ้น วาระสุดท้ายคนเป็นอันมากจะวิ่งไปวิ่งมา และความรู้จะมากมาย คำทำนายที่เก้าความผิดบาปจะทวีความรุนแรงมากขึ้น มนุษย์จะเห็นแก่ตัวเย่อหยิ่งยโสไม่เชื่อฟังพ่อแม่ไร้ศีลธรรมและโหดร้าย คำทำนายที่สิบข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูจะกระจายไปทั่วโลก แล้ววาระสุดท้ายของโลกก็จะมาถึง คัมภีร์พูดถึงตอนอวสานของโลกไว้ว่า เมื่อทูตสวรรค์องค์แรกเป่าแตรขึ้นลูกเห็บและไฟปนด้วยเลือดก็ตกลงมาบนแผ่นดิน แผ่นดินโลกไหม้ไปหนึ่งในสามส่วนต้นไม้ไหม้ไปหนึ่งในสามส่วนและหญ้าเขียวสดไหม้ไปหมดสิ้น ผู้ที่เชื่อและวางใจในพระองค์เท่านั้น ที่จะได้รับความรอด และได้รับแผ่นดินสวรรค์